อ่าขบวนสามสี่สองนะครับผมชุมทางแก่งคอยปลายทางกรุงเทพนะฮะ ขบวนนี้เป็นรถชานเมืองนะครับ อ่าขบวนนี้จอดป้ายหยุดรถไฟอ่าโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผม ยมราชนะฮะ โอ้พ่วง ตู้นอนชั้นสองมาด้วยนะครับผม เออนานๆจะมีเห็นทีนะฮะ สงสัยพ่วงส่งกรุงเทพหรือเปล่านะครับผม ตู้นอนชั้นสองนะฮะ ก็เป็นตู้นอนแอร์นะครับผม
โปรดทราบที่นี่ชุมทางบางซื่อผู้โดยสารจะลงบางซื่อสัมภาระสิ่งของนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
ส่วนนี้นั่งชั้นสองนะฮะ
ชานชาลาที่สี่รถชานเมืองแก่งคอยสามสี่สอง ออกจากชุมทางบางซื่ออยู่รับส่งผู้โดยสารสามเสน โรงพยาบาลรามาธิบดีป้ายอยู่รถยมราชปลายทางกรุงเทพค่ะ
นานๆจะเห็นพ่วงมาด้วยนะครับ นอนรถนอนแอร์นะฮะ กับขบวนรถชานเมืองนะฮะ สงสัยน่าจะพ่วงส่งกรุงเทพมั้งครับ
เวลาขบวนรถชานเมืองแก่งคอยจากบางซื่อค่ะ
อ่าตอนนี้แปดโมงนะครับผมสิบนาทีนะฮะสามสี่สองนะฮะ แก่งคอยกรุงเทพ เคลื่อนตัวออกจากบางซื่อแล้วนะครับผม อ่าชานสามนี้จะมีรถ ขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านนะครับผม อ่า ส่งขบวนรถที่ย่านพหลโยธินนะครับ
อย่าลืมผ่านไปตามชานสามจะมีรถวิ่งผ่าน
ก็เป็นชุดเร็วขบวนพิเศษที่ สิบสี่ นะฮะ เชียงใหม่กรุงเทพ เคลียร์ขบวนเสร็จแล้วก็ทำการลากมาเก็บไว้ที่ย่านพหลโยธินนะครับผม ขบวนนี้นะฮะ